วันนี้เวลา 14:38 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถไปทรงเยี่ยมการดำเนินงานให้บริการด้าน HIV ของเรือนจำกลางอุดรธานี ณ เรือนจำกลางอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีปัจจุบันเรือนจำมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวมจำนวน 4,905 คน โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.จำนวน 281 คน โดยการดำเนินงานยุติปัญหา HIV และเอดส์ในเรือนจำนั้น กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินตามนโยบายยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์พุทธศักราช 2560 ถึง 2573 มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคมเริ่มตั้งแต่การค้นหาคัดกรองผู้ติดเชื้อ เมื่อพบผู้ต้องขังติดเชื้อ HIV จะส่งต่อรักษาในโรงพยาบาลด้วยยาต้านไวรัสทันที และติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีศูนย์บริการชุมชนภายในเรือนจำ บริการดูแลให้คำปรึกษา ดูแลทางด้านสังคมและกำลังใจ และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการติดเชื้อ HIV เพื่อสร้างความตระหนักในการป้องกันและดูแลตนเองการใช้อุปกรณ์อนามัยป้องกัน รวมไปถึงออกหน่วยเคลื่อนที่ไปยังแดนต่างๆ พร้อมแจกอุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงยางอนามัย ทั้งนี้จากการทำงานเชิงรุกของเรือนจำกลางอุดรธานี ทำให้ในปี 2563 มีผู้ต้องขังยินยอมเข้าตรวจเชื้อ HIV โดยสมัครใจ 2,659 คน ซึ่งมากกว่าปี 2562 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการคืนคนสุขภาพดีสู่สังคม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถในโอกาสทรงดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติในการป้องกัน HIV ในภูมิภาค asia และแปซิฟิก ซึ่งเรือนจำกลางอุดรธานีร่วมกับกรมควบคุมโรคและโรงพยาบาลอุดรธานีดำเนินการเข้าตรวจคัดกรอง HIV ซิฟิลิสและไวรัสตับอักเสบซีในกลุ่มผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องและครบองค์รวม ทั้งนี้ที่ผ่านมาได้ดำเนินงานพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังภายในเรือนจำตามมาตรฐานที่กำหนดจนได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณจากกรมควบคุมโรคให้ผ่านการประเมินมาตรฐานบริการชุมชนสำหรับการจัดการ HIV และเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และวัณโรคได้รับการรับรองระดับเพชรมีผลระยะ 2 ปีคือปี 2563 ถึง 2564 ด้วย